ลาวต้มลาวยังบ่พอพี่น้องขาแถมยังมีอ้ายเวียดนามนะทุกคนค่ะมาต้มลาวตั๋วลาวอีกด้วยการเอาไข่ปลอมมาจับสลากนะพี่น้องเด็กน้อยที่ไปปาลูกโป่งหรือว่างานบุญสวงเฮือเนี่ยที่ไปปาลูกโป่งเนี่ยได้รางวัลเป็นไข่นะทุกคนได้เป็นอ่าถาดๆเลยนะเป็นแผงเลย แต่สุดท้ายกับไข่ปลอมสีดแค่แป้งแล้วก็อ่า อ่าสีปรุงอาหารพี่น้องเข้าไปในโต้ไข่นะคะ เรื่องเล่าจะเป็นแนวใดคะเดี๋ยวเฮามารับชมรับฟังนะคะ ก่อนที่จะไปชมไปฟังนะคะแพรวาก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะคะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศค่ะ สบายดี พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้องคะวันนี้แพรวาจะฝากของกับลาวนะทุกคนและหนึ่งในนั้นก็คือไข่ต้ม แพรวาจะต้มไข่ฝากไปให้แม่ แต่แม่บอกว่าขอปลากระป๋องได้ได้ไหมขอกับปลากับปลากระป๋องด้วยได้ไหม แพรบอกว่าแพรวาไม่ได้ซื้อปลากระป๋องนะคะ พี่น้องแพรวาซื้อแต่ไข่เนาะกับซื้ออ่ามาม่านะพี่น้องแล้วก็ข้าวหนมนิดๆหน่อยๆเนาะไปเดี๋ยวเฮามาเว้าถึงคลิปนี้นำกันนะคะ พี่น้องคะแม่บอกว่าแพรวาเอ้ยจะฝากของมาลาวซื้อปลากระป๋องฝากมาให้แม่นำเด้อ <laughs> แต่ว่าแพรวาก็ดันบ่ได้ซื้อนะคะ พี่น้องคะก็เลยได้ไข่ต้มทุกคนค่ะ ประเด็นฮ้อนพี่น้องคะงานบุญสวงเฮือนะคะ หรือว่าแข่งเรือหางยาว ที่อยู่ลาวตอนนี้นะทุกคนกำลังทำการจัดกันเป็นอ่าหลายๆพื้นที่เลยก็ว่าได้แต่ว่ามีไข่ปลอมระบาดนะคะ พี่น้องค่ะมีไข่ปลอมระบาดหนักพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนะคะ ไปซัดลูกโป่งนะทุกคนไปปาลูกโป่งในงานต่างๆนะคะ แต่ว่ากลับได้รางวัลมานะพี่น้องไข่อืมไข่ซึ่งอ้ายเวียดนามของอ่าลาวเฮานี่ล่ะ เอามานะทุกคนมาทำการบอกว่าโอ้ยเจ้าได้รางวัลเด้อเจ้าปาได้นะคะได้ไข่ไปแต่ว่าพอเอามาแล้วเป็นไข่ปลอมนะเนาะเดี๋ยวเรื่องเล่าวจะเป็นแนวใดพี่น้องคะเดี๋ยวเฮามาเว้าถึงคลิปนี้นำกันนะคะ และแพรว่าก็จะมาเว้าถึงว่าทำไมถึงต้องคนที่ลาวถึงได้สั่งให้แพรวาเนี่ยซื้อปลา <laughs> มาม่าปลากระป๋องไข่ <laughs> ฝากเมื่อให้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าถึกช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาจ้า
ไข่ปลอมไข่ปลอม เด็กน้อยไปซัดอหย่างอยู่บุญช่วงเฮือเมื่อวานนี่ มาแล้วได้ไข่มาแตะหนึ่งดีใจว่าได้ไข่หน่วยใหญ่ว่าซั่นเบิ่งดูนี่ ไข่ปลอมไข่อีหยังจะมาฟูน้ำองลงนี่บ่มีอีหยังเลยเบาวังยอง บ่มีหยังเลยดิ เด้ ไข่ตัวที่เขาซื้อมาเบิ่งเด้อจะจมอยู่ใต้น้ำเลยเห็นบ่เห็นบ่สองหน่วยนี่แม่นไข่แท้ไข่เอามาจากแตะ ซื้ออยู่บ้านเฮาอันนี้ซื้ออยู่บุญช่วงเฮือ ลอยน้ำอึงลึงอังลางเนี่ย บ่มีอย่างเลยบอกวังวอง <laughs> นี่คือความจริง เห็นแต่ข้าเจ้าทายลงแล้วบ่เชื่อบัดนี้มาเจอกับตัวเอง ข้อยก็จะบ่ยอมเห็นคนเดียวใส่หลายๆคนเห็นนำ ปลอมแท้ปลอมว่า เวลาแตะเวลาเอาออกจากป้อมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วบ่มีเลยไข่ขาว มีแต่อันน้ำสีเหลืองเอเล่เห็นบ่ น้ำสีผสมแป้ง โอ้อันตรายเลย เด็กน้อยดีใจว่าได้ไข่หน่วยใหญ่ว่าซั่น เฮ็ดองลองเองแรงอยู่นี่ ปาดสองหน่วยที่ซื้อมาจมปูดอยู่ใต้น้ำเนาะ โอ้คักหลายคักหลาย ไข่ปลอมแบบนี้ก็มี ห้ามกินเด้อพี่น้องเอ้ยย่านมันเลงมาล้างเด้
เนาะแพรวาก็มาซื้อไข่นะ ฟองอ่ะ แผงละร้อยหกสิบบาทนะพี่น้องค่ะแต่ว่าเบอร์ศูนย์เนาะเป็นเบอร์ใหญ่เลยนะ เป็นเบอร์ใหญ่เลยเบอร์ศูนย์นะ เพิ่นบอกว่าเป็นไข่แฝดนะพี่น้อง อันนี้รูปนี่ใน ในกล่องอาจสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ที่จริงอ่ะใหญ่นะคะนี่คือแพรว่าจะเตรียมนะและจะต้มเนาะพี่น้องเนาะต้มแล้วก็สิเอาส่ง ส่งเมือลาวเนาะ ต้มแล้วแล้วก็สิฝากเมือลาวนี่ใหญ่ๆพู้ พู้ นะคะพี่น้องเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวนะบ้านแพรวาบ่ได้ใช้รถเกี่ยวข้าวเนาะแต่ว่าใช้ด้วยมือนะเกี่ยวมือแล้วก็กับเกี่ยวด้วย จักอ่ะจักรพี่น้องคะเกี่ยวด้วยจักรตัดหญ้าเนาะ แม่บอกว่าอ่ะฝากปลากระป๋องมาให้แหน่เด้อจักแพ็คหนึ่งนะคะพี่น้องแพรวาก็บ่ได้ซื้อนะพี่น้องบ่ได้ซื้อเนาะ ก็เลยบ่ได้บ่ได้ฝากปลากระป๋องมาให้พ่อกับแม่ซ้ำ ได้แต่มาม่าเนาะ <laughs> มาม่าสอง มาม่าสองถุงพี่น้องเอ้ยถุงละสิบห่อเนาะ ก็เลยได้แต่มาม่าหั้นแหละกับขนมนิดหน่อยๆเพราะว่าอ่าแพรวาบ่ได้ฝากเมือหลายนะพี่น้องฝากเมือส่ำหนึ่งเพราะว่า อ่าบ่ได้ตั้งใจที่จะฝากน้ำมันพร้าวเนาะ เพราะว่าพอดีบัดเนี้ยน้องสมศรีบอกว่าน้องสมศรีจะฝากของ อ่าแพรวาก็เลยบอกว่าอ่าคันซั้นแพรวาก็ซื้อโซลาร์เซลล์นะพี่น้องนี่เนาะคืออันนี้แค่นี้แหละ แล้วก็มีกระเป๋าอันนี้นะทุกคนมีแค่นี้เลยก็จะมีมาม่านี่เนาะ แล้วก็ขนมนะแค่นั้นแหละพี่น้องค่ะ มาม่าขนม แล้วก็สิต้มไข่เนาะ ซื้อไข่มาแผงหนึ่ง ฝากเมือนะให้หมู่เพิ่นกินเกี่ยวข้าว บ่มีปลากระป๋องแต่ว่ามีมาม่าแม่บอกอยากได้ปลากระป๋องแพรวาบ่ได้ซื้อ นี่เด้อจ้ะเนาะเพราะว่า แพรวาเห็นในข่าวพี่น้อง <laughs> อีกอย่างหนึ่งอ่ะ อยากฝากหลายกว่านี้อยู่แต่ว่าบ่ได้เมือเองเนาะถ้าเมือเองเดี๋ยวสิ ต้มเอาหลายๆแล้วก็สิฝากเมือแล้วก็สิเอาเมือนะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งแพรวามักกินไข่ต้มกินไข่ต้มกับ กับแจ่วนะพี่น้องจ้ำข้าวเหนียวเนาะก็อิ่มแล้ว อ่ะต้มไข่ ต้มไข่ให้ลูกให้หลานกินก่อนไปโรงเรียนยามมื้อเช้าไข่คนละหน่วยละหน่วย จ้ำกับแจ่วข้าวเหนียวก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย อิ่มละยำคาบหนึ่งแล้วเนาะเนี่ย อันนี้คือทั้งเบิดเนี่ย ร้อยกว่าพี่น้อง คิดเป็นเงินกีบก็บ่ถึงแสนซ้ำแต่ว่าคือฟองใหญ่สุดเลยนี่เบอร์ศูนย์เนาะ นี่นะคะเดี๋ยวสิต้มแล้วก็สิใส่ถุง ให้เขามาหับเอาเนาะคนที่ว่าเพิ่นสิมาหับเอาของนะคะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ แพรวาก็ให้เบิ่งเนาะ นั่นล่ะค่ะก็เป็นของเนาะที่แพรวาเตรียมที่จะเอาส่งกลับบ้านนะคะพี่น้องคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวเนาะแล้วก็อาหารการกินก็สิบ่ค่อยมีปานใดอย่างเช่นนะทุกคนปลาขอนคือสมัยแต่ก่อนนะมันบ่มีแล้วเป็นหยังคือปลาขอนสมัยแต่ก่อนมันบ่ค่อยมีเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะการทำนาอยู่ในลาวเนี่ยคือใช้สารเคมีเยอะพี่น้องคะ ปุ๋ยต่างๆนานานะคะที่อ่ามีการที่ว่าเอาลงทุนเนาะอย่างเช่นคือแพรวาก็เคยเว้าไปว่าอ่าทางอ่า นักลงทุนอ่าชาวเวียดนามอ่ะเพิ่นเอามาลงทุนแล้วก็เอาปุ๋ยมามาให้เฮาลงทุนก่อนโน่นนี่นั่นหลายอย่างจะบ่ว่าแต่เป็นปุ๋ยเวียดหรือว่าปุ๋ยลาวหรือว่าปุ๋ยไทยหยังก็แล้วแต่พี่น้องถ้าเฮาใส่สารเคมีไปนานๆนะคะดินและอ่าปลาในน้ำมันก็บ่ค่อยมีบ่คือแต่ก่อนนะสมัยแต่ก่อนนะย้อนไปที่ว่าตอนที่แพรวายังบ่ทันได้เข้ามากรุงเทพนะทุกคนยี่สิบกว่าปีหลังอะโอ้โหถ้า ถึงยามเกี่ยวข้าวนะนาปีเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยค่ะพี่น้องคะไปต้อนเอาปลาขอนนี่สุดๆเลยอยู่ในแจนาอยู่ในตามคันนาหนองนานะแต่ว่าปัจจุบันนี่หายากพี่น้องหายากแฮงอีหลีอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะบ่ได้มีภาพบรรยากาศสมัยแต่ก่อนเพราะว่าหนึ่งเราใช้เคมีเยอะพี่น้องคะเนาะมันก็เลยล้มหายตายจากและปัจจุบันนี้อาหารการกินมันก็ยากพี่น้องคะอาศัยแต่อาหารแห้งก็คือมาม่าปลากระป๋องแม่บอกว่าซื้อปลากระป๋องฝากมาในเด้อลูกสักแพ็คหนึ่งแพรว่าบอกว่า <laughs> แพรว่าบ่ได้ซื้อนะพี่น้องแหละแพรว่าก็กลับเข้ามาแล้วเนาะก็จะออกไปมันก็ดึกแล้วแพรว่าก็เลยไม่ได้ซื้อก็เลยบอกแม่ว่า แม่ไม่ได้ซื้อนะแม่แม่ก็ไปหาซื้อเอาที่ลาวแล้วกันก็สนับสนุนสินค้าอยู่ที่ลาวบ้างนะ <laughs> แพรวาบ่ได้ซื้อพี่น้องคะเพราะว่า แพรวาหลักๆแพรวาก็บ่ได้ตั้งใจที่จะฝากของไปดอกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้งบประมาณก็บ่ค่อยมีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าแพรวาซื้อโซลาร์เซลล์แพรวาก็เลยอยากจะฝากไปติดโซลาร์เซลล์อยู่ในอ่า อ่าดาดฟ้า ในบ้านของแพรวาพี่น้องคะเพราะว่าเฮือนของแพรวานั้น เพิ่นสิเปิดไฟเพิ่นเปิดไฟไว้แพรวาก็เลยก็เลยบ่นว่าค่าไฟมันขึ้นแพรวาก็เลยบอกอ่ะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวแพรวาจะซื้อโซลาร์เซลล์ที่ไทยไปแล้วก็ไปติดไว้ที่ดาดฟ้า ข้างบนทุกคนแล้วก็ให้มันสว่างลงมาที่หนองปลาพอดีว่าอ่าแม่เพิ่นก็เลี้ยงน้องปลานะทุกคนพอเฮาเอาสปอตไลท์ไปไว้ในดาดฟ้าเนาะและมันก็สิส่องไปทางอ่ะในเฮือนของแพรวาเลยแล้วก็ ไปทางอ่าน้องปลาไปใส่น้องปลานะคะพี่น้องก็เลยจะฝากนี่แหละไปก็เลยได้ขนมนิดๆหน่อยๆไปให้แต่ว่า แม่ก็อยากได้ ปลากระป๋อง <laughs> ยังไม่แล้วกับปลากระป๋องเนี่ยแพรวาก็ โอเคนะคะพี่น้องเนาะนั่นหลักก็คือเป็นหลายเรื่องเล่านะคะบ่ว่าจะเป็นไข่ปลอมหยังปลอมก็แล้วแต่นะทั้งที่คนลาวเฮานำกันนี่ก็ยังต้มกันเองนะคะเนาะทุกคนโอ้เห็นแหละแบบ โอ้ยลาวต้มลาวก็ยังบ่พอยังมีอ่า เพื่อนบ้านมาต้มลาวอีกนี่แหละเป็นหยังคน อ่า ลาวถึงได้นิยมที่จะฝากของกลับไป ลาวเนาะทุกคนอ่าคนลาวที่อยู่ไทยอ่ะถึงเขาได้ชอบที่จะฝากของกลับไปในลาวเพราะว่าบางครั้งนะทุกคนเขาเสียเงินแล้วยังบ่พอแต่เรายังไม่ได้ของที่มีคุณภาพแม่นบ่พี่น้องค่ะเออขนาดเห็นสัมผัสหลายๆคนระหว่างของจีนของเวียดเนี่ยเขานิยมใส่อันใดเขาบอกว่าใส่ของไทยสินค้าแพงนะแต่ว่ามันมีคุณภาพนะคะพี่น้องมันเป็นมีคุณภาพอ่ะเออระวังนะคะคนลาวเฮาพวกที่มักอ่ะบุคคลที่มักของถูกนะจริงๆนะทุกคนค่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะการกินน่ะอย่างเช่นไข่อย่ากินเด็ดขาดมันอันตรายพี่น้องค่ะกินแล้วมันบ่ดีต่อสุขภาพเฮาเป็นมะเร็งนะคะมันบ่ได้คุ้มเลยกับการใช้ชีวิตของเฮานะคะจริงๆเลยชีวิตของเรามีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะพี่น้องค่ะจริงๆถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วไม่มีอะไรที่จะสามารถทดแทนเราได้เลยนะ ก่อนเราจะจากไปเราก็ต้องอ่ะพยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้พี่น้องคะเนาะก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยเนาะ โอเคนะคะคลิปนี้พี่นี้แพรวาก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้ารับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็ อย่าลืมนะทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ สนับสนุนน้องแพรวาด้วยกันเบิ่งโฆษณาให้น้องแพรวานำเด้อค่ะ สวัสดีสบายดี